กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะครับกับ PGSLOT ครับแล้วเราอยู่กับเกม HIPHOP PANDA นั่นแน่เท่ด้วยนะฮะ เริ่มต้นโอเค ก่อนอื่นครับดูตารางการจ่ายเงินรางวัลหรือ Info ครับก็เนี่ยครับตารางการจ่ายเงินนะฮะแล้วก็ Panda ตัวคูณโบนัสทั่วไปอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะ รอบนี้ผมจะมาลองเล่นกันให้ดูครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะซึ่งผมสนใจธีมมันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูยอด bet ครับต่ำสุด6บาทนะฮะสูงสุด 3,000 บาทเลยนะครับก็ ดูดีๆครับจะเล่นอันไหนฮะอันนี้ผมจะหมุนที่60บาทครับอ่ะ เทอร์โบเดี๋ยวเราไป50ครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรเพิ่ม bet ดูนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะอ่ะถ้ามันได้กำไรก่อนก็ไม่ใช้นะ อ่ะชนะ96บาทครับ อ๋อมันจะเป็นการคูณกับข้างบนด้วยฮะถ้าเราออกอะไรนะฮะถ้าเราออกตรงกับที่มันบอกเห็นไหมแจกคูณ2ฮะ แล้วมันก็จะเลื่อนมาอ้าวเข้าใจครับเข้าใจแล้วฮะ ไปครับ128ครับ ตอนผมเข้ามาผมมี 3,500 นะฮะนี่ครับผมเล่นตอน 11:30 นะฮะก็เราดูว่าตอนนี้มันจะได้ไหมนะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่จะได้ไหม อ่ะ เต้นยาวๆครับ ตอนนี้เท่าทุนนะฮะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ ไม่หวือหวานะแบบมาเรื่อยๆอ่ะมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกนะฮะยังไม่ได้มาแบบรวดเร็วเท่าไหร่มาเรื่อยๆก็โอเคแหละ ขอแค่ไม่เสียก็พอนะฮะกำไรเท่าไหร่ผมไม่เกี่ยง ขอแค่กำไรอ่ะ อ่ะ ยังไม่มีแผนว่าจะได้หมุนฟรีเลยนะฮะ <laughs> คิงครับไม่มีฮะไม่มีข้างบน A มีครับข้างบนครับ เนี่ยครับพอมันแตกไปเรื่อยๆมันจะล่นขวาไปอ่ะ ยิ่งถ้าเราได้แบบโอ้1,080ครับ โอ้ โอ้ 1,888ครับ กำไร 1,500ครับ ยาวไปยาวไป ไม่เลิกด้วยนะไม่เลิกด้วยกำไร 1,500มันดูน้อยไปฮะ เราจะไปกันต่อครับ พอเหมือนมันแตกชุดใหญ่แล้วมัน เงียบเลยอะเนี่ย ยังไงสิ เชอรี่ครับ คิงด้วยนะฮะ คิวมาครับได้ร่นไปอีกครับ ระเบิดไป แตงโมครับไม่มีด้านบนครับ ช่วยระเบิดไว้ดีดีดีโอ้แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้าเนื้อเข้ากำไรไปอีก500แล้วนะ เออ อืม สงสัยเราจะอย่าบอกนะว่าเราจะกลับไปเท่าเดิมอะ โอเค ต้องพยายามรุ้นให้มันออกข้างล่างแล้วก็สัมพันธ์กับข้างบนแล้วถ้าเกิดว่ามันหมุนแตกเยอะๆเนี่ยมันก็จะล่นไปเรื่อยๆให้มันคูณแบบเยอะๆไปอะครับ มันเป็นคอมโบอะ เนี่ยเห็นปะแตก3ครั้ง3ฝั่งเอ้ย เฮ้ย500 4,800นะครับ ยังไง เอ้ยไม่ยอมหยุดว่ะ4,800ครับจริงๆถ้าตะกี้มันรวมกันชุดใหญ่อาจจะได้ดีกว่านี้ฮะ ดูสิ ถ้าเกิดว่าหมดนี่ผมขอไม่เพิ่มเบ็ดแล้วแล้วกันฮะดูจากทรงแล้ว ถ้าเพิ่มนี่น่าจะเละเหมือนกัน ดูสิว่าสุดท้ายเราจะกลับไปยังไงดี นี่ผมหมุนมือแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราหมุนให้มันเหลือสัก 4,000 แล้วกันกำไรสัก500ก็ยังถือเป็นกำไรอ่ะ เอา free spin เพิ่งมาโอ้โห หมุนตั้งนานเพิ่งจะมาอ่ะโอเคมาก็มาดูซิได้เท่าไหร่ ขอคืนมาขอกลับไป 5,000 คืนนะจริงเราควรจะกำไร 1,500 นะแต่ตอนนี้เหมือนเราขึ้นมาเพิ่มนิดนึงฮะก็โอเค มับ มับ มับ300ฮะก็ 4,637 ฮะกำไรประมาณ 1,000 ฮะก็โอเคครับก็เกมนี้ผม ดูดยากฮะมันเล่นช่วงเวลานี้เอาเป็นว่าช่วงเวลา 11 โมงเนี่ยแตกน้อยละกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ